ขอขอบคุณโตโฮและก็อดซิลล่า บอกรักยังไงให้โลกจำแบบไคจู ครับ สวัสดีครับ นี่นะครับ เมื่อวันก่อนครับ วันที่ 9 นะครับ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานะครับผม เว็บอย่างเป็นทางการนะครับของ Godzilla นะครับผม ก็มีนะครับ มีกิจกรรมร่วม เรียกว่ากิจกรรมแล้วกันนะครับ มีการ์ดนะครับผม ไคจูนะครับ บอกรักนะครับ เพื่อร่วมเทศกาลวาเลนไทน์ก็คือวันนี้นะครับผม ซึ่งก็จะเป็นนะครับ บอกรักยังไงให้โลกจำแบบไคจูวาเลนไทน์เดย์ เดี๋ยวเชิญพบกับตัวแรกกันเลยครับ ทั้งหมดมี 5 ตัวนะครับผม เริ่มจาก Spacegodzilla ครับผม Spacegodzilla นะครับ คุณอยู่นอกโลก ฉันชอบคุณมากนะครับ อันนี้นะครับ ก็ถ้าแปลผิดพลาดประการใดนะครับ ก็ขออภัยด้วยนะครับผม อันนี้นะครับก็แปลมาเป็นไทย ผมก็จะแปลประมาณนี้เนาะนะครับ ขอบคุณครับ ตัวต่อมาครับผม ตัว Bio Valentine Day ครับ อันนี้ก็จะเป็นเด็กเกษตรหน่อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเขียวๆหน่อยนะครับ ก็จะเป็นสารชีวภาพอาจจะกัดกร่อนได้ ฉันก็เช่นกันนะครับผม นี่นะครับผมก็จะเป็นแบบเด็กเนิร์ดๆหน่อยนะครับผม พูดเรื่องสารชีวภาพนะครับ มีการกัดกร่อนได้นะครับผม แล้วตัวมันเองก็เช่นกันครับผม อันนี้แปลผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะครับ และตัวต่อมาครับผม KING ghidorah ครับผม มังกรสามหัวของเรานั่นเองนะครับ ฉันมีสามหัวที่คลั่งรักคุณแบบหัวปักหัวปั๊ม แม่ ช่างเข้ากับตัวมันเองเหลือเกินนะครับผม นะครับ ก็สไตล์ไคจูจริงๆนะครับผม สไตล์สามหัวจริงๆนะครับ ถ้าใครแปลได้ยังไงก็ส่งมาได้นะครับผม ขอบคุณครับ และตัวต่อมาครับผม ตัว Mechagodzilla ครับผม ซึ่งกำลังจะโผล่มาในภาค Godzilla สู้กับ kingkong นะครับผม ฉันมีเครื่องจักรใหญ่ที่แอบปิ๊งเธออยู่มากๆนะครับผม ก็เหล็กครับ เหล็กเลยแหละ บอกรักแบบเหล็กๆสไตล์แข็งแกร่งนะครับ แบบหุ่นๆไปเลย และตัวสุดท้ายครับ พระเอกของเราครับผม Godzilla Valentine Day เขาว่าไงครับ Godzilla นะครับ ฉันจะทำลายเส้นทางของฉันเพื่อไปสู่หัวใจของคุณ เอ๊ะอาจจะแปลแปลกๆหรือเปล่านะครับ ก็ถ้าแปลผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยณที่นี้ไว้เช่นกันนะครับผม ถ้าใครนะครับผมมีแปลนะครับผมถูกต้องยังไงก็ส่งมาร่วมสนุกกันได้นะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมครับ ขอบพระคุณครับ บ๊ายบาย และคนที่ช่วยแปลในครั้งนี้นะครับผมก็มีเจนนะครับ พี่อันแล้วก็พี่นัทจากวง K9 นะครับผม ใครนะครับผมชอบฟังเพลงนะครับ เชิญนะครับผมวง K9 ครับผมจากลิงก์ด้านล่างนะครับ เดี๋ยวผมส่งลิงก์ให้นะครับผมขอบคุณครับ